ฉันมีกล่องวิเศษ ถ้าฉันโยนอะไรลงไปในกล่อง สิ่งนั้นก็จะหายไป ไหน ลองหน่อยสิ แต่ว่าเราจะเอาอะไรใส่ลงไปดีอะ หรือว่าจะเป็นมือถือดี แต่ว่าถ้าเราเอามือถือใส่เข้าไปเนี่ย มันแพงอะถ้าเกิดว่าโยนไปแล้วเนี่ย ต้องเก็บตังค์ซื้อใหม่อีก เอาอะไรดีเนี่ย เฮ้ย มีกระดาษ ลองโยนกระดาษไปแล้วกัน
บอกให้มึงหยุดไง มานี่
เอ๊ะ เสียงอะไรอะ
หนีกูไม่รอดหรอกมึงมา
เอ้า ผู้ชายคนนั้นทำไมถึงวิ่งไล่สองแม่ลูกนี้ล่ะ หรือว่าผู้ชายคนนี้จะไปทำร้ายพวกเขา เฮ้ย ไม่ได้ละ แบบเนี้ยเราต้องยื่นมือไปช่วยพวกเขา ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
หยุดนะเว้ยกูบอกให้มึงหยุดไง หนีกูไม่รอดหรอก
เฮ้ย มันดักรอตรงนี้แล้วกัน ยังไงพวกเธออะก็วิ่งมาทางนี้แหละ เฮ้ย นั่นไง มาแล้ว
โอ๊ยคุณคะ คุณช่วยฉันด้วยนะคะ ผู้ชายคนนั้นจะทำร้ายฉันกับลูกค่ะ
ได้ค่ะ ฉันจะช่วยคุณนะ งั้นเอางี้ คุณรีบกระโดดเข้าไปหลบในกล่องนี้เร็ว คุณจะได้ปลอดภัย
นี่คุณเป็นบ้าหรือเปล่า กล่องเล็กขนาดเนี้ย ฉันกับลูกจะหลบเข้าไปได้ไง
คุณคะ คุณเชื่อฉันเถอะ คุณรีบกระโดดเข้าไปหลบในกล่องนี้เร็ว
ก็ฉันบอกคุณแล้วไง กล่องเล็กขนาดเนี้ย ฉันกับลูกหลบไม่ได้ ถ้าคุณเป็นบ้า คุณก็ไปหาหมอสิ
โอ๊ย เอ้า นี่คุณ ฉันจะช่วยคุณนะเนี่ย คุณ
เฮ้ย กูบอกให้มึงหยุดไง มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ
หยุดก่อนค่ะคุณ ช่วยฉันด้วยนะคะ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณคะช่วยฉันด้วยนะคะ มีคนจะทำร้ายฉันกับลูกค่ะ
นี่คุณ ผมไม่มีเวลามาเล่นกับคุณหรอกนะ กลางวันแสกๆแบบเนี้ยจะมีใครมากล้าทำอะไรคุณล่ะ
จริงๆนะคะคุณ ฉันไม่ได้โกหกคุณค่ะ
ใช่ค่ะคุณ ผู้หญิงคนนี้ถูกผู้ชายไล่ตามจริงนะคะ
เฮ้ย จริงด้วยว่ะ ขึ้นมาเร็ว
นี่คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ กล่องเนี้ยช่วยพวกคุณได้จริงๆนะคะ
ก็ฉันบอกคุณแล้วไง กล่องเนี้ยมันหลบคนไม่ได้ พี่คะรีบไปเถอะค่ะ
ครับ
พวกคุณเชื่อฉันเถอะ
ครับ
เอ้าพวกคุณ
เฮ้ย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  อะไรวะ
นี่พี่จอดรถทำไมคะ
น้องครับ พี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือว่าน้ำมันรถพี่หมดครับ
แล้วทำไงดีล่ะทีนี้
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่ช่วยน้องได้ แค่นี้แหละนะครับ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยพี่ พี่กลับมาก่อนสิเฮ้ยทำไงดีอะ
ฮันแน่ เจอตัวจนได้นางตัวดี ส่งเด็กคืนมาให้กูได้ละ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ไม่ ฉันไม่ให้